อ่ะโอเค มากันจนได้นะจ๊ะ
มาเปิดวันเสาร์
วันเสาร์แบมแบมวันนี้วันเสาร์ที่เท่าไหร่เนี่ย
หมูมันนอนแล้ว
สลับตัวด้วยนะ ให้ตัวอื่นกินหน่อยนะ หมูไม่ต้องให้แล้วหมูอิ่มจุดจวดแล้วนะให้ตัวไหนดี โอ้เซ็กซี่มากเลยนะจ๊ะลูกค่อย ลูกค่อย
เขามีแค่
จับดีๆดูดีๆนะดูดีๆนะ
กางเกงขาสั้นไม่เอาไปซักอยู่อ่ะ
เฮ้ย
ก็เลยไม่ได้ใส่ โอ๊ย
<laughs> ตัวอะไรจ๊ะเอ๋ มาเจ้สองคนเหมือนเดิมนะจ๊ะที่ถนนคนเดินวันนี้วัน เสาร์ที่เท่าไหร่เนี่ย14หรือ15เนาะโอ้ระวังนะว่าเอามือออกเจ้ระวังเดี๋ยวเกณฑ์เปื้อนนะ
สายลมโบยโบกเห็นใบไม้
เจ้กันหลบเขาหน่อยสิจ๊ะป้อนเขาหน่อยยกให้หน่อย
ตัวเอง
ไม่เจ้ต้องยกขวดสูงๆยกก้นขวดสูงๆใช่ยกก้นขวดสูงๆ
เสียขวัญกระเจิง กลัวเจอจะเพลิงเผาใจ
โอเคนมหมดแล้ว นมหมดแล้ว หมดไปสองอุ้ย เอ๊ะ
ป้อนอะไรอีกอยากป้อนอะไรป้อนเลย ทีละอย่าง สลัดใครกินสลัดผักได้เนาะดูให้เขากินไหมโยนให้เขาชิ้นหนึ่งสิ เขากินแล้วเปล่า กระต่ายเขากินแครอทหรือเปล่า
กระต่ายเขาชอบกินผัก
เหรออันนี้เราพูดกะเพราก็กินเหรอ
แล้วก็กินกับแครอท ฮะ
กะเพราก็กินแฮะ
เขาชอบกินกะเพราแล้วก็ชอบกินหญ้า
อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า
What?
ประกาศให้คนรู้ว่า บ้านนี้นะมีชายอกหัก
ป้อนพวกนั้นด้วย
เผื่อมีสาวใด คนไหนโอนใจมอบรัก อ่านป้ายแล้วคงประจักษ์
กินอยู่แสดงว่าไม่ค่อยได้กินนะเนี่ย
ว่าคน อกหัก เกลียดนักคนลวง ด้วยถูกคนรักหักอกเป็นแผล เจ็บแสบหัวใจแทบแย่ พี่เจ็บแผลจนน้ำตาร่วง
เหลืออะไรบ้างเหลือเยอะอยู่นะ
อ่านเตือนเสียที
ผักบุ้ง
ป้ายนี้ห้ามคนหลอกลวง
ให้ใครอ่ะ เต่าเปล่า
เต่าเหรอ
บ้านนี้จะได้ไม่ห่วง
แครอทให้กระต่ายไหนกินดีนี่ไงกรงนี้ยังไม่ได้กินเลย
ว่าคนลวงเข้ามา รังแก บ้านนี มีชายใกล้วายชีวา
เอาตัวนี้กินเอาตัวนี้กิน
ประคองหัวใจโดนผ่าหยอดน้ำตาแทนยาใส่แผล ดังเสือลำบา
เต่ากินเปล่า
เต่ากินผัก
ก
ดูดีๆนะ
โดนขวากปักอกจิกแจ
ไอ้ยาม
ใครๆเขาก็ไม่แล
เต่ามันกินช้า
โอ้งับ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 อร่อยเชีย
นอนเลียแผล สะอื้น โปรดเถิดดวงใจไม่ใช่ห้าม
ให้ตัวอื่นด้วยสิคะ
ฉันรู้อยู่
ห่วง ถ้าหอบรักมาเพื่อลวงแม่พุ่มพวงไปลวงที่อื
ไปตัวอื่นนี่มาแล้วนี่เดินมาแล้วนี่ตัวนี้นี่ เขาเดินมาแล้วนี่ งับงับ่งับ
น
แสดงว่าน่าจะไม่ได้กิน
เจ้าของ
ใช่ยังหิว
อะไร
บ้านชา
อยู่ยังหิวอยู่
ยคล้ายๆจะยังไม่ฟื้น
แสดงว่า
ให้เขาพ้นความขมขื่นต่อมาเลื่อนค่อยมา ลวงไม้ ครับผมขอบคุณครับผมแล้วพบกันใหม่ครับ
แสดงว่าตรงนี้น่าจะนอน
หมดยางเหลืออะไรนะเหลือผักอะไรนะ
เนื้อผักอะไรก็ไม่รู้ว่าหนูลืม
เอาโกงดากมัน
ไอเดียว
เอาไป เอาวางไว้ปากเขาเลยเจ๊
โปรดเถิดดวงใจ
เทเลย
มิใช่ห้ามห่วงถ้าหอบรักมาเพื่อลวงแม่พุ่มพวงไปลวงที่อื
ไปเอาที่เหลือเหลืออะไรบ้าง
หาก่อ่น
เอาผักก่อนก็ได้เจ๊ผัก
น เจ้าของบ้านช
เอา
อันนี้มาเทให้ไก่
าย คล้ายๆจะยังไม่ฟื้น ให้เขาพ้นความขมขื่
ถือมา
มา
น
เลยจ้ะ
ถือหน่อย
ต่อมาลืนค่อยมา
ไก่เขาอิ่มแล้วมั้งไก่เยอะเลยเทรวมไปเลยเจ๊เทใส่นี่ไปเลย
ลวง ม
นี่เทใส่ท่อนี่เจ๊ นี่เขาเทใส่ท่อเจ๊เขาอิ่มแล้ว นั่นแหละเทใส่ท่อเลยอิ่มแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
ไก่ซิลกี้ ไก่บาม่ายักษ์
เอามาฟักไข่หรือเปล่า
แต่ตัวแค่ๆทั้งนั้นเลย เทไปให้เขาเลย
มันเข้าไปในตูดแล้วอ่ะเมื่อกี้อ่ะหลับแล้วเหรอ
อืม
อ๋อแสดงว่าตัวนี้กินอ๋อตัวนี้
ใช่ เนี่ยเทใส่ตรงนั่นแหละใส่ท่อไว้ให้เขา
อ๋อเรียกตามนั่นแหละ
เจ๊เทจากแก้วเลยก็ได้ค่ะ เทจากแก้วเขาเลย เอาเหลืออะไรมาให้เขาสิ เจ๊ต้องแบ่งหน่อยเดี๋ยวเอามาแบ่งก่อนค่ะ เจ๊ไม่ต้องใช้ที่คีบเอามือเลยเอามือจับผักขึ้นมา จับวางแก้ว
ยาก
วางแก้วลง นั่นแหละให้แยกกัน
ฟ้าประทาน
แยกใช่
รักมา ให้พี่
แยกให้ตัวละช่อ
แล้วใหญ่หนอไม่ปราณี
ปล่อยเลย ให้ตัวอื่นด้วย
พาพี่ให้ช้ำระทม ลากน้องไปไกล
อุ้มกระต่ายนะ
ร้าวใจ
โอ๊ย
เหลือคน รักเกลื่อนเหมือนลมโชยไปไม่หวนคืนม
ไป
ขอลาก่อน
า ฟ้าประทาน น้องมา พี่ กรรมเก่านั้นเฝ้าราวี
เฮ้ยจับเรือคืออยากให้จับแต่ว่าอย่าวิ่งไปอ่ะ
ไป
อุรา แต่นี้คงตรง โอ้ชองแก้วตา
บ๊ายบาย
ถูมือดีๆถูดีๆถูมือให้แห้งดีๆ ครับผม แม่นครับอยู่ร้านมอเตอร์ไซค์ ผมอยู่ร้านมอเตอร์ไซค์เลยร้านแก๊สไปจังหน่อย ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ครับ ตรงนาฮอปอินนั่นแหละครับผมครับ ครับของผมร้านมอเตอร์ไซค์ครับ เลยปั๊มแก๊สไป50 เมตรฝั่งเดียวกันนั่นแหละครับผม แถวแถวโต๊ะสนุกนั่นแหละ ครับแล้วอยู่หันละครับป๋า อยู่ครับป๋าหนวดอยู่คือเก่า แต่ลูกน้องเราเปลี่ยนเขาเปลี่ยนออกอยู่ลูกน้องแล้วน่ะมีแต่ป๋าละอยู่อึดทนกว่าหมู่แหละล่ะ อาเจ
โอเค
ป่ะไปแล้วครับผม ถนนคนเดินนะจ๊ะมา3 ทุ่มก็คนจะไม่เยอะ
เราดูแฮมสเตอร์จะวิ่ง
ดูสิ
เฮ้ยอันนี้อะไรนะป๊า
อุ้ยกิ้งก่าน้อย
กิ้งก่าน้อย
กิ้งก่าน้อย
นี่น่ารักอ่ะ
อันนี้ก็เต่าน้อยนี่ตอนเล็กๆมันตัวแค่นี้แหละที่เราให้มันเมื่อกี้เนี่ย
ใช่คือแต่ว่าคือหนูเคยเลี้ยงใช่ไหมเคยเลี้ยงแมวออกไป
อันนี้กิ้งก่าน้อย
แมวกิน คือหนูเคยเลี้ยงแล้วแมวมันกินไป
ใช่ แมวไปเลย
หนูเอาไป
นี่ก็เยอะแยะเลย
ย่าหนู ยายหนู
ไป
ตัวนี้มันกำลังงงอยู่นะ
ไปเร็วเขาจะเก็บแล้วไม่ได้เดินดูเด้ ถือใส่ถุงดีๆ
เมื่อกี้หนูเห็นหนูแฮมสเตอร์ตัวเล็กใช่ไหมมันอ้าปาก่ค้างอ่ะ
ใช อืม
แต่ว่าฟันมันมีแค่
อืม
1 2 3 4อยู่ข้างหน้า 4 ตัว เขา feed the two little two and little.
ป้าเจอร้านกางเกงในละจะมีกางเกงในป้าหรือเปล่าไม่รู้เนาะ บ็อกเซอร์ผู้ชายไม่มีเลย บ็อกเซอร์ผู้ชายไม่มีเนาะ
นี่
อ๋อ
ของพี่ใส่เองไหม
จ้ะโอเค